สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนที่เข้ามารับฟังและรับชมในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้แม่จะเล่าเรื่อง แม่ต้มยำเล่าเรื่อง คลิปที่แล้วนะคะเป็นสาวไทยในประเทศญี่ปุ่น แต่เราไม่รู้เลยว่าสาวไทยคนนั้นเป็นคนที่ไหนเกิดจังหวัดอะไร ก็จะบอกว่าเอาคร่าวๆแค่ว่าเขาเป็นคนไทยนะคะ เกิดจากในประเทศไทยนี่แหละนะคะ ตอนที่เขาเกิด ก่อนที่เขาเกิดนะคะ พ่อเขาก็ทำไร่ทำนานี่แหละ วันนั้นพ่อเขาไปตัดไม้ในป่า อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่คนมักจะเชื่อหรือไม่เชื่อในคนสมัยก่อนเขาก็เชื่อกันนะคะ แต่สมัยนี้เขาอาจจะว่างมงายนะคะ มีอยู่ว่าช่วงที่แม่เขาปวดท้องนะคะ ปวดท้องจะคลอดลูก พ่อเขาก็เข้าป่าไปตัดต้นไม้ มันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง เป็นต้นยางใหญ่นะคะ ช่วงนั้นแม่ก็ปวดท้องคลอดลูก ช่วงที่เขาคลอดนะคะ มันพอดีช่วงจังหวะที่พ่อเขาตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ต้นนั้นล้มลง แล้วมันก็จะมีเสียงกรี๊ดคน เสียงคนนะกรี๊ดออกมาแรงๆนะคะ นั่นแหละ และเป็นช่วงจังหวะที่แม่เขาคลอดลูกอยู่บ้านนะคะ คลอดเป็นลูกผู้หญิงนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เขาเล่ามาให้เราฟังในกรณีที่เขาเติบโตมาแล้วเจออะไรในชีวิตเขานะคะ พออยู่มาไม่นาน ชีวิตของเขาอ่ะ เขาจำความได้คือเขาจะมีคนติดตามมาโดยตลอด เหมือนกับคนติดตามคอยดูแลมาโดยตลอดนะคะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เขาจะปีนต้นไม้ต้นมะพร้าวนะคะ คนอื่นมองว่าเขาเหยียบ มีอยู่วันหนึ่ง เขาจะเอาต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง มันไม่ต้นสูงเท่าไหร่นะคะ เขาปีนต้นมะพร้าว แต่เขาอะไปเหยียบไม้อีกอันหนึ่ง เป็นท่อนหนึ่งที่จะปีนป่ายขึ้นไปต้นไม้ต้นนั้นได้ แต่คนอื่นมองเขาว่าเขาเหยียบงูใหญ่นะคะ เขาเหยียบงูใหญ่ขึ้นไปจนคนอื่นน่ะร้อง แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เหยียบงูใหญ่นะคะ เขาเหยียบท่อนไม้ท่อนหนึ่งที่ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่คนอื่นจะเห็นแบบนั้น พอนานไปนานไปเขาทำอะไรมันเหมือนกับว่าเขาจะรู้ล่วงหน้ามาโดยตลอดนะคะ เขาจะรู้ล่วงหน้ามาโดยตลอดว่าจะทำอะไร จนกระทั่งถึงโตเป็นสาวขึ้นนะคะ จะมีแฟนก็มีแฟนไม่ได้ จะมีแฟนก็ต้องเลิกลา หรือว่ามีอะไรต้องมาให้แบบกีดกันผู้ชายออกไปจากเขา ไม่ให้ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เขาจะมีความผิดสังเกตมาโดยตลอด มีอยู่วันหนึ่งเขาก็เลยไปดูหมอดูตำราในบ้านเรานะคะ เขาก็บอกว่า เขามีคนคนหนึ่งตาม เหมือนกับว่าในชาติปางก่อนนะคะ ตามหาตั้งนานเพิ่งมาเจอในชาตินี้นะคะ เขาเป็นเล่าเป็นรูปเป็นเรื่องเป็นราวมานะคะ เราก็จะไม่เอาไปหลายๆอย่างที่มาเล่าให้ฟัง เอาแค่คร่าวๆตรงนี้ก็พอนะคะ แต่คนส่วนมากก็จะเชื่อในสมัยนั้น ช่วงหลังๆเนี่ย ที่ตอนแรกที่แม่บอกว่าเขาได้ไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เขามีบาร์ มีเปิดบาร์ เปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสำเร็จได้ ก็เพราะมีจุดนี้ที่ช่วยปัดเป่าให้เขาด้วยและคุ้มครองเขาด้วย มันมีอยู่วันหนึ่ง บาร์ข้างๆนะคะ บาร์ข้างๆ บาร์เขาน่ะเปิดบาร์นะคะ ข้างๆก็มีบาร์ แต่คนน่ะจะเข้าร้านเขามากกว่าบาร์อื่นนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เขายังไม่มาร้านนะคะ เขายังไม่ได้มาที่ร้าน คนที่รู้จักเขาจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน ยืนอยู่หน้าร้านนะคะ ผมยาวยืนอยู่ เขาก็เลยเรียกถามว่าทำไมเปิดร้านแต่เช้าเลยนะคะ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่พูดนะคะ เขาเดินอยู่นั่งเดินนั่งอยู่เดินอยู่หน้าร้านนะคะ ทำนู่นทำนี่ แต่หลายคนเขาก็สงสัยว่าทำไมตัวมาเปิดร้านแต่เช้านะคะ พออีกประมาณสายหน่อยนะคะ เขาก็เลยได้คุยกัน เขาก็เลยทักกันว่า อ้าว ทำไมเมื่อเช้ามาเปิดแต่เช้าร้าน ปกติแล้วนะต้องเปิดร้านตอนเย็นไม่ใช่หรือ นี่แหละ มันเป็นที่มานะคะ ที่มาเขาก็ยังบอกว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ไปไหน เขายังติดตามตัวเขาอยู่ตลอดนะคะ ช่วงที่เป็นโควิดนะคะ โควิด เขาก็ฝันเหมือนกัน ก็คนนี้แหละมาบอกนะคะ คนที่เป็นร่างของเขาเนี่ย เป็นคู่แฝดเขาร่างเขาติดตามมานะ นั่นแหละ มาบอกเป็นอย่าง เป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาเล่าให้ฟังทุกอย่างนะคะ นั่นแหละ บางคนเชื่อนะ บางคนก็ไม่เชื่อ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีใครบอกใครและเชื่อได้นะคะ ต้องเจอกับตัวเองนะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้ได้นะคะ มันต้องเจอกับตัวเรา ประสบการณ์กับตัวเราเอง มันถึงจะเชื่อได้ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของแม่คนที่พูดเนี่ย ไม่เชื่อในสิ่งนั้น ไม่เชื่อว่าสิ่งนั้นมีจริงนะคะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรหลายๆอย่างมาเล่าให้ฟังทีละนิดทีละหน่อย เป็นเรื่องราว แต่ทุกอย่างที่แม่เล่าคือมันเป็นความจริง ที่คนที่เขาไปเจอประสบปัญหาแบบเนี้ยนะคะ เขามาเล่าสู่กันฟังในเปิดใจคุยกันว่าชีวิตที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เล่าสู่กันฟังและมันจะ จะไม่ค่อยเจอแต่ละคนจะไม่มีใครที่จะมาเล่าให้ใครต่อใครฟังได้เรียกง่าย ๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อนะคะ แล้วแต่คนพิจารณา คลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ